เฮ้ยไม่ตายสักทีวะ ไอ้โอ้โห เจอคู่ปรับของเราแล้ว กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Very Hard นะวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมอะไรวะลืม
Bloody bastard.
โอเคอันนั้นแหละ ดูตัวละครเราก่อนนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งอัดไปเมื่อกี้ ไม่ติดโอ้โหต้องอัดใหม่ โอเค แต่ผมซื้อขวานมาแล้วครับผม เพิ่งซื้อเลย ตอนอัดคลิปนั่นแหละโอเคเริ่ม ตอนนั้นอัดคลิปไอ้31เนี่ยโอเคไป go โอเคเจอคนนี้นะผม ฟันหัวเข้าไปโอ้โหแรงแรง ตอนที่สู้กับบอสนี่โอ้โหแป๊บเดียวตายอ่ะ มาดิมาดิมาดิไอ้คนใช้ไม่เป็นโอ้โหชิด แรงแรงแรงอยู่เนี่ย อ้าวไม่โดนนี่หว่า เออฟันฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟัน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 ให้หัวขาดฟันให้หัวขาด คราวนี้เจอกระบองติดประตูแล้วก็โอ้โหชิดโอ้ยติดติดติดเป็นอะไรเป็นอะไร มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มานี่มานี่มานี่ดิ ใช้โล่บังแล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆโอ้ยติด มาเอ้ย มาดิวะมาดิวะ ไม่รู้จักแล้วมา สู้ต่อสู้ต่อฆ่ามัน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  หนีอะดิหนีอะดิ กลัวเลยอะดิ มามามา ฮะ เหมือนกันเลยขวานมาดูกันว่าใคร จะตายก่อนมา เอาวุธกะก่อนนี่ มา มาดิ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  ฮะกระจอกไว้ ไป ออกไป โอเค ต่อ คราวนี้อาจจะไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะครับผมโอเค ฟันต่อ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  มาดิหนีแล้วหนีแล้ว มามามาเขาไม่ให้หนีเว้ย ไอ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 เออ ฮะ ง่ายจังเว้ย โอเคต่อ โอ้โหคราวนี้ขวานคู่เลย <laughs> โอ้โหรอดไหมเนี่ยโอ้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 ยแรงนะเนี่ย มานี่ชอบใช้ของหนักใช่ไหมอี โอเคบาลาจันมาต่อ เออโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้แรงแรงแรง ขาขาดซะ ตายอย่างสงบแล้วกัน บ๊ายบาย นี่ดูดูดูหลอดเลือด <laughs> โอเคฟันต่อ ไอ้ตายอย่างรวดเร็วไง ตายอย่างรวดตายอย่างรวดตายอย่างรวดเร็ว ว้าว คราวนี้เจอดาบ ของจริง โอ้โหตายโคตรเร็วอะ เลือด ไปทำไมจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหคราวนี้อะไรเนี่ย อาวุธอะไรนี่แต่ก็สู้เราไม่ได้สู้เราไม่ได้สู้เราไม่ได้ สู้ชาววัจจันไม่ได้อยู่ดีอีแน่ คราวนี้เจอบอสละ <laughs> เมื่อกี้สู้ไปเมื่อกี้ แกจะ ไปไหนวะ เฮ้ยชิชิเออบอสหรือไงบอส ไม่เห็นโหเลย มาบอสมาดิ มาดิบอส ปันเข้าไป ปันเข้าไป ง่ายจัง โอเคต่อแมปใหม่กันดีกว่า โอ้โหเมืองใหม่ละ เราต้องแอลอย่า โอ้ชิต โอ้ชิตโอ้ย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  ชิ บุกมาเลย บุกมาเลย อะไรวะตายเร็วจัง โอเคตอนดีกว่าโอ้โหคราวนี้อาวุธหนักเลย แต่ก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีโอ้ยแรงแรงแรง มาดิมาดิมาดิ ฮะ ถึงเวลาตายแล้วสินะ โอ้โหคราวนี้มีด มาแต่ก็สู้เราไม่ได้อยู่ดีโอ้ยโอเคแขนมันขาดแล้ว <laughs> แป๊บเดียวแขนมันก็ขาด ไปกี่ด่านแล้วเนี่ยเอ้ยคราวนี้เจอผู้หญิงว่ะ โอ้โห ดาบ ชิด โอ้ชิดโอ้โห เฮ้ย มีเกราะป้องกันเยอะอยู่นะเนี่ย แต่ก็สู้กับชาวบาลาจันไม่ได้อยู่ดิ มาดิมาดิ <laughs> เออ หมวกสั่นสะเทือนจนตาย โอเคต่อกันดีกว่า โอ้โหเริ่มเจอของหนักแล้ว คราวนี้เจอทหารว่ะ แต่ทหารก็สู้กับชาวบาลจันไม่ได้ พวกเรา มาดิมาดิมาดิ มาดิ บาลจันก็เก่งเหมือนกันนะโอ้ยชิตโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิโอ้ยชิต ติด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เกือบตาย โอ้โหคราวนี้เจอทหารใหญ่แล้ว แต่ก็สู้กับชาวบาลจันไม่ได้ เพราะทหารมัน ไม่ค่อยเก่งเอ้ยไม่ใช่ ก็เก่งนั่นแหละแต่ ก็แข็งแกร่งไม่พอ ต้องไปฝึกมาใหม่ โอ้โหเฮ้ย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  ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไม่ต้องไปไหน ให้เราฟันมันอย่างนี้ให้เราฟันมาอย่างเดียว ฟันมาอย่างนี้ ฟันไปเลย เหงื่อแตกเลยดู ตอนดีไหมเนี่ยโอเคต่อ เดี๋ยวคลิปสั้น โอ้โหเจอแต่ทหารเนี่ยคราวนี้ มาเด้มาเด้มาเด้ อุ้ยชิตอุ้ยชิตชิต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีของหนักแล้ว โอ้โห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  มาเลยมาเลยอาวุธ เกาะน้อยนะเนี่ย แต่อาวุธแรงมา อาวุธแรงกับ เกาะแข็งแกร่งใครจะ ตายก่อน ไม่ตายสักที มา อุ้ยชิต ฆ่ามัน เหนื่อยชิบหายเหนื่อย โอเคเลือกอาวุธก่อนดีกว่า เพราะว่าอาหารเริ่มแข็งแกร่งละ เลือกอาวุธก่อน ใช้หมวกนี่เลยแล้วกัน ไม่ใช่ แบบ โอ้ไม่เจอฮะ Worse โอเคใส่ชุดนี้ไป อันนี้ก็ใส่ชุด นี้เลยแล้วกัน โอเคแล้วก็ ถุงมือ ไม่เอาแล้วเอาขาแล้วกันเพราะว่าขาก็สำคัญอยู่ โอเคอันนี้ซื้อไป ซื้อนี่ด้วย เพื่อป้องกัน ซื้อนี่ด้วย คราวนี้เป็นยังไง จะสู้ได้หรือเปล่า แข็งแกร่งขึ้นเลยนะ แข็งแกร่งขึ้น 100% โอเคใส่หมวกไป เดี๋ยวลองดูสักหน่อยว่าโอ้โห อะไรเนี่ย ฮู้ ตายแน่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปซื้อแล้วกัน โอเคต่อ ป้าย อุ้ยชิด คราวนี้เจออะไรวะเอ้ยเจอที่เราบอกนี่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยคราวนี้เริ่มยากแล้ว แต่ก็ มีช่องโหว่อยู่มีช่องโหว่อยู่ เฮ้ยขวานติดบ้าเฮ้ย โอเค มีช่องโหว่มีช่องโหว่ <laughs> มาดิ ยังไงก็สู้ชาวบาลจันไม่ได้โอ้ยชิด น้อย ไอ้ งานใช่งานยากเหลือเกิน เหนื่อย โอเค 2-3 ตัวก็พอแล้วละ มาดิมาดิมาดิ คือว่าเก่งหรือไง มาแกมีช่องโหว่อยู่ แต่ก็ ฮะ ยังไงก็สู้ฉันไม่ได้อุ้ย ดิ้นจังเลยนะ ยังพยายามสู้อีก มา บอกเลยว่า easy โอเคต่อ ว้าว เริ่มยากแล้ว อู้หุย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 อันนี้แหละที่ท้าทาย อุ้ยชิด เออ มา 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 ชาวบางระจันนะเว้ย ฮะ ไอ้โอ้ชิด อุ้ย เจอของหนักว่ะ เดี๋ยว สงบสติ แล้วก็บุกเข้าไป เจอช่องโหว่แล้ว เออ ใช้โล่ในการ เอาดาบลงมา ใช้โล่ในการเอาดาบลงมา เฮ้ย บ้าเอ้ย แม่งเอ้ยไม่ตายสักทีวะ ไอ้โอ้โห เจอคู่ปรับของเราแล้วอย่า ไม่ ฆ่ายากจริงไอ้ เจอท้าทายแล้ว เจอเรื่องท้าทายแล้ว แต่ก็สู้ชาวบาจันไม่ได้อยู่ดี มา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  เว้ยจะง้างดาบหรือไง แต่ก็สู้ไม่ได้อุ้ย เฮ้ย ขวานติดบา ใช้เวลานานอยู่นั่นเนี่ยโอเค งั้นได้จบคลิปลงแล้วนะครับผมแต่วันนี้ผมพอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ เกมนี้นะผมก็สนุกดีนะครับผมโอเคควรไปเล่นนะครับผมเพราะว่า <laughs> มันมาก โอเคถ้าชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จู ฮ่าฮ่า